รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยอะเฮ้ยเฮ้ย ทุกคน ค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูจะถ่ายภาพบรรยากาศของ ต่อจากคลิปที่แล้วนะ หนูกำลังจะเดินกลับนะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ๆดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะ มันเหมือนเส้นทางเอาไว้เดินผ่านไปมาสำหรับ แนวชายแดนเนาะ ทุกคนเราก็ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับ เส้นทางเท่าไหร่นะ ทุกคนเห็นหมอกควันไหม หมอกควันเยอะมาก ช่วงนี้ก็ไฟป่าเยอะอยู่นะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไป ออกถนนออกไปข้างนอกนะทุกคน ซึ่งเราก็ เข้ามาลึกพอสมควรนะ ทุกคนเห็นไหม เงียบมาก เฮ้ย ทุกคน ระหว่างทางเดินกลับมาทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวถ่ายไปดู ทุกคนเห็นไหมเป็นเหมือนเป็นห้างไม้ของใคร เห็นปะ เหมือนมีคนมาทำห้างไม้ไว้ตรงนั้นเห็นไหม ทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ย มันเนี่ยนะตรงนี้นะ มันเป็นห้างไม้ของใครก็ไม่รู้ทุกคน ค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูขอนั่งพักก่อน แล้วเดี๋ยวหนูจะเดินทางต่อกันนะ หนูนั่งพักตรงนี้ก่อน เห็นห้างของใครก็ไม่รู้สร้างไว้ตรงนู้นนะทุกคน ค่ะพี่ๆค่ะตอนเนี้ยหนูก็ระหว่างเดินทางกลับมาเนี่ย ก็ได้เห็น แอ่งน้ำเล็กๆนะคะ ทุกคนเห็นไหมมีปลาอยู่ ซึ่งระหว่างทางที่หนูกลับมาเนี่ย มันก็มีน้ำให้เห็นนะ นี่เห็นไหมทุกคน น้ำเย็นมาก ทุกคนเราจะบอกว่า ปลาเยอะมาก ไม่รู้ว่า มาได้ยังไงเนาะ ทุกคนเดี๋ยวหนูจะให้พี่ดูกล้องหลังนะว่าปลาเยอะมาก พี่เห็นปลาไหม ปลาตัวเล็กปลาตัวใหญ่ มันอยู่ในนี้หมดเลยนะทุกคน เห็นไหมปลาเยอะมาก จะบอกว่ามันสดชื่นที่สุดเลยพี่ อันนี้ระหว่างทางกลับมาแล้วเราเดินลงมาเห็น น้ำ เราก็ เลยมานั่งพักก่อนเนาะ ระหว่างทางกลับนะคะทุกคน เห็นน้ำก็เลยขอเพราะว่ามันไกลอยู่มันไกลอยู่นะ มันไกลอยู่พอสมควรเราก็เลยขอมานั่งดูก่อน เดี๋ยวพี่ๆเราขอนั่งพักตรงนี้กันเลยนะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูจะลงไปนั่งข้างล่างนะ เพราะว่ารู้สึกว่าตรงแอ่งน้ำที่ หนูจะนั่งเมื่อกี้เนี่ย หนูได้ยินเสียงคนคุยกัน ใกล้เกินไปแล้ว ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสียงใครทุกคน เราก็เลยเดินลงมาข้างล่าง หลบเสียงนั้นหน่อยนะทุกคน อันนี้หนูเดินลงมาจากข้างบนฝั่งโน้นนะ ทุกคน นี่ทุกคนเราเห็นหินก้อนใหญ่ละเราจะนั่งตรงนี้แหละ คนจิ้งเหลนเยอะมาก นี่อุ้ยทุกคนนกเห็นไหมนกบินไปนู่นละ ค่ะพี่เดี๋ยวเรานั่งกันตรงนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้แหละเย็นละ ตรงนี้มันเย็นดี ทุกคนเดี๋ยวเรานั่งกันตรงนี้นะ ทุกคนนี่เราเดินมาสักพักแล้วนะ ยังไม่ถึงที่เส้นทางที่เราเดินเข้ามานะ ยังไม่ถึงปากทางนะทุกคนนี่เราเดินมาสักพักแล้ว ร้อนมาก ทุกคนตอนนี้เริ่มเย็นละ เราเดินมาสักพักแล้วเนาะ ร้อนมาก ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม ทุกคนเมื่อกี้เราไม่แน่ใจนะว่าเป็นเสียงอะไร เสียงนกหรือเปล่า หรือว่าเสียงสัตว์ป่าอย่างอื่นเนาะ เพราะมันดังมาจากฝั่งนู้นนะทุกคน คนตอนนี้ลมแรงมาก ทุกคนนี่จะให้ทุกคนดูนะ ขนาดน้ำแค่นี้ยังมีปลานะทุกคนแล้วนะ ถ้าน้ำมันแห้งแล้ง ถ้าน้ำมันแล้งเวลาปลามันต้องตายแน่เลยทุกคน เพราะเนี่ยมันเหลือแค่นี้เองดูสิทุกคนเห็นปลาไหม ปลามันยังหลงเหลืออยู่ แล้วถ้าน้ำหมดแล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนกัน คุณเห็นไหมเห็นไหมมันเดินออกมา มัน ว่ายน้ำออกมาจากซอกหิน คนตอนนี้ลม คนลมแรงมาก อยู่ๆลมก็แรง ทุกคนได้ยินเสียงลมไหม ค่ะพี่ๆตอนนี้หนูนั่งไปสักพักแล้วลมมันก็มา มีลมแรงมากทุกคนซึ่ง มันรู้สึกแปลกๆนะ อันนี้เราเดินมาสักพักแล้ว เราจะกลับบ้านนะทุกคนแต่ ยังไม่ถึงนะ ว่ามันไกลอยู่พอสมควรนะหนูเดินเข้ามานะ ยังไม่ถึงบ้านสักทีทุกคน เราก็จะนั่งตรงนี้ไปก่อน นั่งพักไปก่อนนะ เพราะว่าเราเดิน มาก็ยัง ไม่เห็นทางออกนะ เราก็เดินตามทางที่เขา มันมีเหมือนมีเส้นทางเดินคนเดินกันนะทุกคน ร้อนมาก ทุกคนไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย ได้ยินเสียงแปลกๆมาสักพักละเสียงคนคุยกัน ทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนเลยนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใคร เราก็เลยขอ นั่งอยู่ตรงนี้ก่อน เรายังไม่เดินออกไปเนาะเราให้เสียงเงียบก่อนเขาอาจจะเป็นชาวบ้านมาหาของป่าหรือว่าเป็นใครยังไงเราก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชาวบ้านหรือเปล่า ตอนนี้ก็เสียงนกเสียงไม้เสียงอะไรเงี้ยมันก็จะ ดังอยู่ตลอดเวลาแล้วทุกคน แล้ว ลมมันก็จะมาเป็นพักๆซึ่งบางทีมันก็ ไม่แน่ใจว่า ลมแรงเนี่ยมัน มาเตือนอะไรเราหรือเปล่าเพราะบางทีมันก็แรงบางทีมันลมมาแรงบ้างไม่แรงบ้าง แต่ตอนเนี้ยไม่มีลมแล้วก็คือนิ่งสงบ บางทีเราก็แบบน่าตกใจเนาะทุกคน ทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นดูนกนะ ทุกคนนกมันอยู่ตรงโน้น เอาทุกคนตอนนี้มันซูมไม่ได้ ทุกคนตอนนี้ลมมาอีกแล้วนะ คนลมแรงมากเห็นไหม ทุกคนอยู่ๆลมก็มาแรงมาก เดี๋ยวเราจะนั่งอีกพักหนึ่งอะนั่งจนกว่าเสียงคนคุยกันมันจะเงียบนะทุกคนเพราะเรายังไม่กล้าออกไปนะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เราต้องหลบแล้วแหละ ทุกคนตอนนี้เราต้องหลบแล้วแหละ แป๊บหนึ่งนะ เสียงมันดังมาไกลมาก ทุกคนเดี๋ยวหนูเดินหลบไปก่อนนะ เพราะเราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใครนะทุกคน โจรป่าหรือว่าพรานป่าหรือว่าชาวบ้านก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราหลบกัน คนเสียงมันมาจากข้างบนนะ แล้วหนูหลบอยู่แถวนี้ก่อน เดี๋ยวใจพี่ๆดูกล้องหลัง ทุกคนได้ยินเสียงไหม เสียงหลายคนเลยนะทุกคน ตอนนี้เสียงมันเงียบไปละ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเดินมาหลายคนเลยนะ เสียงพูดคุยกันดังมาก ทุกคนลมแรง ลมมาอีกแล้ว ทุกคนอันนี้ระหว่างทางกลับบ้านนะ ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนที่เราไปแล้วเราเจอห้างร้างของใครก็ไม่รู้นะทุกคนแล้วทางกลับมาเนี่ย เราเห็นทางน้ำหน่อยหนึ่งเราก็เดินกลับมาแล้วก็มาพักผ่อนข้างล่างเนาะ คนตอนนี้เสียงมันเงียบไปแล้วนะ มันจะดังเป็นพักๆ ไม่รู้เขามาหาของป่ากันหรือเปล่านะ ทุกคนเสียงมันเงียบไปแล้วอะ หรือว่าเขาเดินขึ้นไปข้างบนกัน ทุกคนได้ยินเสียงเรียกปะ เฮ้ยทุกคนหนูเห็นคนเดิน ทุกคนหนูเห็นคนเดิน ทุกคนมีคนเดินอยู่ข้างบนนะ คนได้ยินเสียงปะคนเสียงมาฝั่งนู้นแล้ว เสียงมันดังอยู่ข้างบนนะทุกคน ลมแรงมาก เฮ้ย ทุกคนมีคนเดินอยู่ข้างบนทุกคน เดี๋ยวหนูขอหลบก่อนนะ ทุกคนตอนนี้เสียงมันเดินไปฝั่งนู้นแล้วนะทุกคน มีคนเดินไปฝั่งนู้นแล้ว แต่เขาไม่เห็นหนูนะ ทุกคนเสียงมันดังมาก ทุกคนเสียงเหมือนสัตว์ป่าเลยนะ ทุกคนเสียงคนคุยกันข้างล่างอะแล้วข้างบนฝั่งนู้นน่ะ เสียงเหมือนสัตว์ป่า ทุกคนหนูไม่ปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวหนูอะต้องรีบออกไปแล้วแหละ ทุกคนเดี๋ยวหนูขอตัวกลับก่อนนะ เสียงคนเดินไปสามสี่คนเมื่อกี้หนูเห็นอยู่นะทุกคน อาจจะเป็นชาวบ้านหาของป่าก็ได้นะทุกคนเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะ หนูต้องรีบกลับแล้วล่ะ รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วเฮ้ยเฮ้ยทุกคน ทุกคนเดี๋ยวหนูขอกลับแล้ว